เราจะมาเริ่มแพ็กเกจที่สอง จิตสดใส ใจเป็นสุข เวลาเราพูดถึงเรื่ององค์ประกอบที่สำคัญของสุขภาพมันมีสามองค์ประกอบ สามอครับ อที่หนึ่งออาหารอที่สองอออกกำลังกายซึ่งในสองอแรกเมื่อกี้อยู่ในแพ็กเกจแรกไปแล้วคุณดีสุขภาพดี เรากำลังมาพูดถึงอตัวที่สามคืออารมณ์นี่เลยเป็นที่มาของแพ็กเกจที่สองครับ จิตสดใส ใจเป็นสุขในยุคของสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้พี่น้องประชาชนนะครับค่อนข้างเครียดอันนี้เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าหลายๆสถานประกอบกิจการมีการปิดการดำเนินงาน พี่น้องประชาชนจำนวนมากทีเดียวครับตกงานไม่มีงานทำขาดรายได้ในขณะที่มีพ่อแม่ มีลูกต้องเลี้ยงดู นำมาสู่ความเครียดครับชักหน้าไม่ถึงหลังรายได้ไม่พอแล้วจะทำอย่างไรเกิดความเครียดขึ้นมานะครับถ้าสถานประกอบการไม่มีกองทุนหรือมีเงินช่วยเหลือทดแทนยามหยุดงานก็จะนำมาสู่ปัญหาชีวิต ปกติเนี่ยไม่ได้เกิดเรื่องภาวะ โควิดเนี่ย สถานการณ์ของสังคมไทยก็มีความเครียดเรื่องของเศรษฐกิจอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเกิดโควิดซ้ำเติมเข้าไปอีกแน่นอนครับ คนวัยทำงานเราก็จะมีปัญหาหลักๆที่พบบ่อยคือความเครียดความกังวลสูง ภาวะซึมเศร้า สิ่งเหล่านี้สามารถผ่อนหนักเป็นเบาได้อย่างไรในแพ็กเกจนี้ครับเราก็จะมีการประเมินสุขภาพจิต โดยใช้เกณฑ์ต่างๆของกรมสุขภาพจิตเข้ามาในการประเมินสภาวะจิตใจของท่านครับว่าขณะนี้ท่านมีความเครียดอยู่ในระดับใด ท่านมีภาวะซึมเศร้าอยู่ในระดับใดถ้าประเมินออกมาแล้ว พบว่ามีความเครียดสูงเกินไป มีภาวะซึมเศร้าอยู่ในระดับที่อันตราย มันจะนำมาสู่ การ ทำร้ายตัวเองได้นะครับหรืออาจจะเกิดผลเสีย ต่อชีวิตตนเองชีวิตครอบครัวเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกับคู่สมรส กับญาติพี่น้องที่อยู่ในครอบครัวและที่สำคัญครับส่งผลต่อ การทำงานประสิทธิภาพการทำงานลดลง กำลังการผลิต ในสถานประกอบการในบริษัท ในโรงงานอุตสาหกรรม ท่านก็จะมีปัญหาลาป่วยบ่อยขาดงานบ่อยมาสาย และพฤติกรรมที่เราพบบ่อยมากเลยครับกลุ่มที่มีปัญหา สภาพจิตใจ ที่ไม่มั่นคงแบบนี้ก็จะนำไปสู่การติดยาเสพติด ติดยาบ้านะครับ หรืออาจจะนำไปสู่การติดบุหรี่ สูบบุหรี่มากขึ้น ดื่มเหล้า เสพสุราแอลกอฮอล์ เกิดปัญหาต่อสุขภาพตัวเองยังไม่พอ ก็อาจจะไปสู่ปัญหาสังคม ท่านเมาเหล้าแล้ว ท่านไม่สามารถมาทำงานได้ หรือท่านฝืนมาทำงาน เกิดอุบัติเหตุในที่ทำงาน เพราะสติท่านไม่แจ่มใส หรือท่านอาจจะขับรถไปชนคนอื่น มีอาการบาดเจ็บหรือเสียชีวิตต่อตัวเองและต่อผู้อื่นด้วย เพราะฉะนั้นแพ็กเกจนี้สำคัญมากครับ เพราะว่ามันพันเป็นลูกโซ่ถึงครอบครัว ถ้าเรามีแพ็กเกจในการดูแลสุขภาพจิตของท่านในสถานประกอบการท่านมีอที่สามออารมณ์ที่ดี ท่านก็จะมีพลังในการทำงานอย่างมีคุณภาพ และมีประสิทธิภาพนะครับ เพราะฉะนั้นแพ็กเกจตัวนี้เป็นแพ็กเกจที่สำคัญครับที่ต้องควบคู่ไปกับแพ็กเกจแรก เรื่องของหุ่นดีสุขภาพดีและจิตสดใสใจเป็นสุขครับ